สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH นะฮะคลิปนี้พบกันในเกม War Robot กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งคลิปนี้นั้นผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับที่ได้รับปืนจรวดน้ำแข็ง Jotunn นะครับผมพร้อมกับการเปิดบัตรสีฟ้าให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะน่าจะประมาณ100กว่าใบแหละทุกคนช็อตแรกเนี่ย70ใบช็อตที่2ประมาณ50ใบนะครับก็นำภาพที่เปิดเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อความบันเทิงไปในตัวนะครับผมอาจจะพากไม่สุดนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากติดภารกิจเนาะแล้วก็จะขึ้นนะครับรายชื่อผู้โชคดีให้ด้านล่างขวามือ นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเช็ค ID ของตัวเองได้เลยนะทั้ง7ท่านนะครับผมนะแล้วก็ลุ้นไปกับผมด้วยนะครับว่าผมจะเปิดได้ของรางวัลได้มาเยอะน้อยขนาดไหนยังไงถ้าเพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับมาคุยกันสนุกๆเนาะเหมือนเช่นเคยครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รางวัลทั้ง7ท่านด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันแบบนี้บ่อยๆนะครับผมเพราะมีการแจกทุกสัปดาห์กันเลยแล้วก่อนจากกันครับผมอีกเช่นเคยนะขอขายของหน่อยครับผมเพื่อนๆที่ต้องการซื้อดีเจมนะครับผมผ่านเว็บไซต์ก็สามารถนะครับกดลิงก์นะครับ Web Shop ได้ใต้คลิปนะครับตรงส่วนของคำอธิบาย พอกดเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ War Robot นะครับแล้วก็เลือกซื้อสินค้าตามที่ตัวเองต้องการไม่ว่าจะเป็นดีเจมทองหรือเงินแล้วก็อื่นๆในอนาคตด้วยนะแล้วก็ใส่โค้ดครับ RUNGCH นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเนาะนะครับของผมไปในตัวเลยนะครับผมนะต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนตอนนี้ผมอยู่ที่นครพนมนะครับก็จะกลับพรุ่งนี้การ stream ก็น่าจะเริ่มวันเสาร์นะทุกคนก็อาจจะไปชนกับคุณม่อนแต่ไม่เป็นไรหลังจากอาทิตย์หน้าก็จะเข้าสู่ช่วงปกติเราก็จะเจอกันแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมนะครับตามที่เคยสัญญาเอาไว้นะแล้วก็กิจกรรมนะครับของสมาชิกก็จะเริ่มต้นใกล้ๆปลายเดือนนะก็เรียกได้ว่าสมาชิกรอกิจกรรมดีๆได้เลยนะครับต่อเนื่องครับยาวๆเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับสำหรับผู้ที่ได้รางวัลโอเคไปดูกันเลยฮะว่าคนที่ได้รางวัลมีใครกันบ้าง ไปเลยแล้วเอาไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย